การ ใส่ปั๊มกับทำขาเรียบร้อยนะครับ นี่ครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับลูกค้าบอกให้เอียงๆนิดนึงประมาณนี้ครับ ถ้าเราเอาขึ้นมานี่มันจะติด ขาโช้คของลูกค้า ลูกค้าก็มีเขาเรียกว่าขาโช้คต่อออกมาข้างหลังนี้ด้วย โอเคครับพร้อมส่งงานนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้นะครับอาจจะใช้เวลาทำนานหน่อยประมาณ 2-3 วันส่วนมากจะเป็น3 วันครับเพราะว่า มันต้องใช้เวลาวิจัยหน่อย โอเคครับขอบคุณครับที่ติดตาม